สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้อง ออกกำลังกาย สวนรมณีนาถเนาะ สวนรมณีนาถ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นลูกกลิ้งพี่น้อง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่า สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เสือมันถือพื้น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ อันนี้ก็มือออกมือออกเนาะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก <coughs> โอ้ย เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบโอ้ย โอ้ย ฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้อง โอ้ย ฝนสิตกบ่นี่ เข้าเขาพังมาแล้วมั้ง เอ้ย เก้าหนึ่ง อืม เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า โอ้ย หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสาม หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่ศูนย์โอ้ย ทำไม หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าห้า อืมหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกสอง เอ้ย เฮ้ย พังหมดละเขาครับ อืม หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกห้า หนึ่งหกหก หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดแปด หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้า สองร้อยโอ้ย โอ้ย เมื่อยพี่น้องเมื่อย เมื่อยหลาย กากะห้องทั้งหัวก่อนนี่ สิตัน มันจะระใส่ข่อยบ่ โอ้ย ข่อยละเมื่อยข่อย อ่ะ เล่นอันลูกกลิ้งแล้วก็มาเล่นอันสปริงต่อพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ลมนิ่งเลยมื้อนี้สงสัยฝนใหญ่สิมา <coughs> ฟ้ามืดอยู่ สิบเอ็ด สิบสอง ล่างตรง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า โอ้ย ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบเออ เมื่อย เมื่อยหลาย เมื่อยพี่น้อง ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วพี่น้อง พบกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีครับ เฮียสวัสดีครับ
ดีครับ